สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก้อยกับ พี่ตีนะคะ เราจะไปส่งรถลูกค้ากันที่ไหนนะสมุทรปราการ วันนี้นะคะเป็นคิวของฮิมาลายันนะนี่ด้านหลังของเรานะคะ แล้วก็ค่ะเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอนะคะ สั้นๆมาให้ทุกคนดูนะคะว่าการส่งรถส่งมอบรถของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านของลูกค้าแล้วนะคะ ก็กำลังหาซอยหาอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วนะคะ ขวาปะ
สี่สี่อะไร
นี่นะคะเซียนส่งรถของเรา
สี่อะไรนะ
สามสอง
ไม่ใช่สี่อะไร
สี่
เอ้ยเอาเอาเอาพี่พี่ฝากดูหน่อย ไม่มีไม่มีมีเยอะ มีเป็นลูกๆอยู่นี่
อัพได้
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเนี่ยอ่าเอารถลงนะคะพี่ตีเอารถลงคนเดียวเซียนมากเลยนะ นี่
อ้าว
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงแบบเลือกรุ่นฮิมาลายันของ Royal Enfield
ก็ผมมองดูแล้วมันเป็นรถที่แข็งแกร่งดีนะ คือแบบเหล็กเนื้องานเหล็กอะนะ
อืม ค่ะ
มันดูแล้วแข็งแกร่งอะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้เหมือนกันแหละพอได้ไปเห็นตัวจริงก็ดูแล้วโอเคอยู่
อืม ก็คือได้ลอง test ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
ใช่ใช่ได้ลองขับ
ค่ะ ก็อ่าแล้วแบบเหมือนการบริการของโชว์รูมคะเป็นยังไงบ้าง คือหมายถึงความรู้สึกที่แบบได้เจอกับโชว์รูมหรือว่าการบริการต่างๆ เนี่ยค่ะ
อ๋อดีครับดีครับโชว์รูมดี
เป็นยังไงบ้างกับโชว์รูม ค่ะ
ก็พึงพอใจดีครับ
ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้นี่นะคะ แล้วก็ส่งถึงบ้านเลยนะคะ โอเค ค่ะ